โอ้โห ด่าน แต่ละด่านที่เจอ ด่านเดิมๆ ไอ้ด่านดั้งเดิมบ้างไม่ได้เหรอ เจอแต่ด่านอะไรวะเนี่ย แต่ละอัน มันมีโอกาสที่มันจะหลบหลีกเลยใช่ปะ เลย เอ้า เจอเลยว่ะ แล้วเจอเลยไง พับ ไม่พับด้วย ฮะ เข้าไปนั่งทำไม เนียนใช่ไหม สเต็ปไหนวะเนี่ย ดัก โดนครับ สเต็ปสวน มันไม่ดังหรือลืมเปิดเสียงเกมวะ ทำไมมันเบาวะ ปึ๊บ ซ้ำ เครื่อง ไม่ปั่นหรอ เครื่องนี้ เฮ้ย มีคน มันจะมีคนวิ่งสวนเราไป เราจะไปช่วยนะ ข้างหน้าไม่มีคนปั่น ยังไม่เจอใครปั่น น่าจะ น่าจะปั่นข้างบน ไม่ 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 เราจะปั่นตรงนู้น ตรงนี้ ก็ไม่มีว่ะ เขาทำอะไรกันวะ เขาไม่ปั่น เอานี่ไง มีคน เสร็จแล้วหนึ่ง อยู่ตรงนี้ โอเค ซ้ายขวา ขวา ซ้าย ซ้าย ขวา โอเค เอดาวง เอดาวงลงวีไปจ้ะ เอดาวงก็ต้องลงวีไปนะ โอเค ปุ๊บ ตรงนี้ เท่าเดิม เอายังอยู่เหรอ ไม่ใช่คนใหม่นี่หว่า อุ้ย พับเซฟ เอาโดด อุ้ย ไม่ได้ว่ะ อีกที เอ้า ไม่เล่นต่อ ปึ๊บ โดด เรียบร้อยครับ จะเป็นหนึ่งเครื่อง ได้แขวนสอง แต่เมื่อกี้ไม่ได้แขวนเลย เฮ้ย แล้วมีคนพังโทเทมเรา ใครจะเป็นผู้โชคดีคนนั้น ไม่มีแฮะ ขอต้องไปช่วย ต้องไปดิ มันต้องมีคนไปอ่ามีคนไปจริงๆด้วย แล้วเรารอดักรูดเลย เรารอดักรูดเลย รอดักรูดเลยเรามีตีทีเดียว อุ้ยแล้วมันชุบเด็กวะเนี่ย ไม่ใช่ เขาไม่ได้ชุบเด็ก โอ้โห หมดว่ะ ไม่เอามาแล้ว ไม่ได้ใช้ เปลืองมาก เปลืองสล็อตสุดๆ ตียัดเลยครับ ว้าไปเลย กระโดดเข้าตู้ ไม่ใช่หรอ อ๋อ ไปไหนวะ อ๋อ โดดไปนู่นเหรอ หลง หลงง่ายจัดเลย killer ตัวนี้ เฮ้ย มีคนฮิวอ่ะ เออ <laughs> ไม่ฮิวอะไรอยู่ตรงนี้แล้ว โอ้ ได้ยินเสียงไง ก็คือได้ยินเสียง โอเค เสาใกล้จัด ไม่ต้องรอดแหละ อื้อหือ ปั่นไฟไวกันจังวะ ต้องมาทางนี้ เลี้ยว ไม่มี โอ้โห ก็คือไม่เจอใคร มันต้องมีคนวิ่งมา แน่ๆแหละ นะ เอา เอด้า ไม้พังแล้วนะ ไม้พังไปแล้ว เอาคนนี้โดนไปแล้วทีหนึ่ง เอา แล้วจะช่วยเหรอ เอา แล้วเยอะจัดเลย แล้วเยอะจัดเลย วิ่งทำอะไรกันเนี่ย เยอะจัดเลย โอเค เอด้า เอด้า ปึ๊บ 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 พับ พับ โอเค โดด ไม่โดดด้วย แข็ง เรียบร้อย เรียบร้อย เอด้า จิตวิทยาเข้าไป โดน เพราะเขาปั่นไปละซองนะ น่าจะอยู่แถวๆนี้แหละ ก็เหลือแต่เครื่องบน อ้าวนี่ไง มีคนปั่นนะ มันไม่เข้าไม้ด้วย พับ โดด โอเค <laughs> ตามสเต็ป ไป ตามเลยครับ ซ้าย โดนครับ โอเค คนนี้แขวนยังวะ แต่เอด้าอีกรอบนึงไม่รอดแล้ว แต่มีเอด้าสองตัวไง อีกตัวคือยังไม่เจอ เอาเรียบร้อย มีคนอยู่ตรงนั้น นี่ไง นั่งทำอะไรแล้ว โอเค ลมไม้ให้ใช้นะ ลมไม้ให้พับ ไปไหนอะ มันเข่าย่อนะ เซอร์อะ เรียบร้อย เซอร์ลงอย่างนี้ไม่ได้ เสียเปรียบสุดๆ มีม้าปะเนี่ย ก็คือไม่รู้ไง เขาอยู่เครื่องไหนกัน อ๋อ perk มัน perk มันชนกันนี่หว่า ชื่อเครื่อง ชื่อเครื่องมันเอามาใช้กับอันนี้ไม่ได้ มันชนกัน เอด้ากำลังจะไปดึงเพื่อนแล้ว จังหวะนี้ พับ โดด อุ้ย ไม่ทัน ปุ๊บเลยครับ อย่าให้เขาได้เล่น อุ้ย คนช่วย คนเจ็บ อุ้ย ผมมีตายยากด้วยนะคนนี้ เอาจัด นี่อยู่ไหนวะ ข้างนอก วิ่งดัก สเต็ปวิ่งดัก นู่นไง แล้วปั่นเสร็จ อือหือ ใกล้ๆเลย แต่แขวนก่อน หมด เรียบร้อยจ้ะ ไม่มีแทงหลัง ไม่ใช่เป้าหมาย เอาสองหูซะงั้น สองหูไม่หลุดนะ เฮ้ย คนนี้เราเพิ่งเจอกัน ไปไหนละ คนนี้เพิ่งเจอกัน เอ้า นึกว่าขึ้นชั้น แหม ถ้าไม่อยู่ตรงนี้ก็ไม่เห็นเรา อัพไป ทับเซฟ พังเลย รอบเดินมันไกล ขวา ซ้าย โอ้โห หลง แค่นี้ก็หลงแล้วจริง เนี่ยก็หลงแล้วเนี่ย เนี่ยหลงแล้วเนี่ย ไปไหนแล้วเนี่ย เอ้า เข่ามันโยก เธอถ้าจะเล่นตรงเนี้ย เข่ามันโยก ที่เริ่มได้เปรียบ ขวา โอเคครับ คนนี้ตายแล้วด้วย เหลือเครื่องเหลืออีกสองไง จะอยู่ไหนไงคนหนึ่งอ่ะ พี่แล้วมันระเบิดใช่ปะ นี่ใช่จริงด้วย เรียบร้อยครับ สปินก็ช่วยอะไรคุณไม่ได้ สปินก็ช่วยอะไรคุณไม่ได้เอด้า คุณดึงไม่ได้หรอก อึ๊บ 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 ยัดเลย อึ๊บ พับ ส่องไปก็เท่านั้นครับ อุ้ย แล้วคนนั้นมีลุกเว้ย อุ้ย สเต็ปมันเอาจัด เอาไม่ใช่ ของมาดึงเหรอ นึกว่าลุก แต่ยังไงคุณก็ไม่รอด จริง เพราะเพื่อนคุณอ่ะวิ่งไปทางนี้ ปึ๊บ ปึ๊บ อุ้ย แล้วหนีเข้าวาร์ปไง ประเด็นคือเอาจัดแต่หนีเข้าวาร์ป ไปไหนแล้ววะ โอ้โห อุ๊ย เอ้า แล้วมันไม่ได้ออกมาเหรอ อะไรวะเนี่ย แล้วมันอยู่ไหนอะ แล้วมันอยู่ตรงไหนของวาร์ปอะ อ๋อให้วิ่งเล่นอยู่นี่เหรอ นี่ไง อ๋อ วิ่งมาเรียกด้วย โอเค ก็ปล่อยแห้งไว้นี่แหละ ไม่เข้ามาก็ดึงไม่ได้ โอ้ ตรงนี้เราไปไม่ได้เหรอเนี่ย โอเค เหลือคนนึง ก็ต้องเข้าว้าไปดึงกันนะ ปั่น ไม่ปั่น มันเข้าไปดึงกันได้ปะวะ เออ เห็นปะ เขาต้องเข้าวาร์ป เนี่ย สวัสดี หมายหมดแล้ว เพื่อนเล่นไปหมดแล้ว โอเค ปึ๊บ เรียบร้อยครับ สลับกันอยู่อย่างนี้แหละ เอา แขวนดีกว่า ไม่จบสักที ก็คิดว่าไม่น่าจะมาช่วยด้วย เพราะไม่ได้อยู่ในวาร์ป ปั่นเหรอ ไม่ปั่น ไม่ปั่น เอ้า เลือกจะช่วยเหรอ ซ้าย ยัดเลย แข็งว่ะ แข็ง <laughs> แขวนจบ มีแทงหลัง เอ้า นึกว่ามี เห็นเป็นเป้าหมาย เข้าไปก็ทำอะไรไม่ได้หรอก ท่านน่าจะอยู่ในเนี้ย แถวๆเนี้ย เขาปั่นไม่ได้นะ หรือปั่นอยู่วะ นั่นไงเห็นปะ เขาไปช่วยกัน โอ้ ติด ติดโล่ เข้าวาร์ปหนีอีกแล้ว เดินยัดเลย ได้อยู่แล้วอ่ะ ผมไม่มีอะไรต้องเสียอยู่แล้ว เพราะเพื่อนผมก็ไม่ปั่น ขอเข้าวาร์ป ประเด็นคือเขาไม่ปั่นไง เครียดเลย เจออย่างนี้ <laughs> พ่อว้าไปทำอะไรอ่ะ พ่อว้าไปมันก็ปั่น มันฮิวไม่ได้นี่ แล้วเขาไม่ไม่น่ามีฮิวตัวเองด้วย เปิดเราซ้อนทับกัน เอามาทำไมวะ ถ้ามันไม่โดนพังมันไม่ไม่เป็นไรไง อันนี้มันโดนพัง เราวาร์ปอยู่ไหนก็ไม่รู้ วิแล้วเรามีโมลีเว้ย ผมมาละ อยู่ไหนเอ่ย อ้าวสวัสดี มาดิ เอ้า เดี๋ยว คืออะไรวะ อ๋อ ตรงนี้มันเอาไว้ให้เซอร์เล่นเหรอ อ๋อ นี่มันเดินขึ้นลงนี้ได้ เซอร์ คุณจะทำอะไรเนี่ย คือกะจะทำอะไร อ๋อ ก็คือจะวิ่งเล่นตรงนี้ว่างั้นเถอะ อย่างเงี้ยเหรอ จบครับ จี จี เสร็จไปหนึ่ง เหลือ quest โอ้